เหล่าทัพแถลงจุดยืน 5 ข้อ ลั่นไทยจะไม่ทนกับการกระทำของกัมพูชาอีกต่อไป พลอากาศโทจักริดธรรมวิชัย โฆษกกองทัพอากาศ พลเรือตรีสุรสันต์คงสิริ โฆษกกระทรวงกลาโหม พลเรือตรีปารัชรัตนชัยพันธ์ โฆษกกองทัพเรือ พันเอกฤชาสุขสุวานนท์ รองโฆษกกองทัพบก พลตำรวจตรีสิริวัฒน์ดีพอ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ร่วมแถลงข่าวการดำเนินการของเหล่าทัพต่อสถานการณ์ตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่ศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก โดยโฆษกกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าสถานการณ์การปะทะที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เกิดจากการเปิดฉากยิงโจมตีทหารไทยในพื้นที่ภูผาเหล็กพลานหิน8ก้อนจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่7ธันวาคมที่ผ่านมารวมทั้งการปะทะที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวานนี้8ธันวาคม2568นำไปสู่ประเด็นหลัก 5 ประการที่ไทยไม่สามารถอดทนอดกลั้นกับการกระทำของกัมพูชาได้อีกต่อไปได้แก่การกระทำแบบเดิมๆของฝ่ายกัมพูชาโดยเป็นการรุกรานไทยและปฏิเสธการกระทำดังกล่าวซึ่งรวมถึงการยั่วยุในรูปแบบต่างๆเช่นการรอบวางทุ่นระเบิดของกัมพูชาถึงแม้ว่ากัมพูชาจะพยายามสร้างภาพในการเรียกร้องสันติภาพและการใช้การยับยั้งชั่งใจแต่ก็เป็นฝ่ายยุยงยั่วยุและรุกรานก่อนเสมอประเด็นที่ 2 ไทยเองมุ่งมั่นปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยและเราจำเป็นที่จะต้องดำเนินการทางทหารอย่างถึงที่สุดเพื่อปกป้องบูรณภาพและดินแดนของไทยประเด็นที่ 3 คือประชาชนคนไทยหมดความอดทนอดกลั้นต่อการดำเนินการของกัมพูชาที่ไม่ได้คำนึงถึงศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของประเทศไทยรวมทั้งการที่คนไทยต้องเผชิญกับภัยคุกคามต่อความปลอดภัยครั้งแล้วครั้งเล่ารัฐบาลไทยจึงต้องให้ความสำคัญสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยและประชาชนของเราทั้งชีวิตและทรัพย์สินจนกว่าอธิปไตยและบูรณภาพดินแดนของไทยไม่ถูกคุกคามประเด็นที่ 4 ท่าทีของไทยและการปฏิบัติการทหารของไทยจะดำเนินไปจนกว่ากัมพูชาจะเปลี่ยนแปลงจุดยืนเช่นการกลับมาเลือกเดินบนทางเดินสู่สันติภาพที่แท้จริงและประเด็นสุดท้ายกัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงต่างๆรวมถึงข้อตกลงหยุดยิงและถ้อยแถลงรวมหรือ Joint Declaration ที่ได้มีการลงนามที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียที่ผ่านมาพันเอกฤชาสุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบกชี้แจงสถานการณ์การปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่รับผิดชอบภายหลังเหตุปะทะเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมซึ่งเกิดจากที่กำลังทหารกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มใช้อาวุธโจมตีใส่กำลังพลของฝ่ายไทยก่อนสำหรับสถานการณ์ในวันที่ 8 ธันวาคมเป็นต้นมาการปะทะได้ขยายวงครอบคลุมพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และสระแก้วโดยฝ่ายกัมพูชาได้ใช้อาวุธทุกประเภทในการโจมตีทั้งอาวุธกลปืนใหญ่จรวดหลายลำกล้องและโดรนทิ้งระเบิดรวมทั้งการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลต่อฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่อง ภายใต้สถานการณ์ที่ทวีความตึงเครียด กองทัพบกได้ปฏิบัติการทางทหารตามแผนเผชิญเหตุอย่างเป็นระบบ เพื่อการป้องกันตนเอง ควบคู่กับผลักดันพื้นที่ที่ถูกรุกล้ำอธิปไตย และทำลายศักยภาพการโจมตีของฝ่ายกัมพูชา ไม่ให้สามารถเป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยได้อีก โดยในห้วงวันที่ 8 ธันวาคมจนถึงปัจจุบัน มีผลการปฏิบัติที่สำคัญ ได้แก่ การทำลายตึกคาสิโนร้าง เครือข่ายสแกมเมอร์ ที่ถูกใช้เป็นฐานทางทหาร และจุดปล่อยโดรนในพื้นที่ช่องอานมาอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี การทำลายเสาสัญญาณระบบแอนตี้โดรนในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษการกวาดล้างพื้นที่รุกล้ำบริเวณช่องระยีอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์และการผลักดันทหารกัมพูชาในพื้นที่ปราสาทคณาซึ่งยังไม่สามารถควบคุมพื้นที่ได้เบ็ดเสร็จเนื่องจากมีสนามทุ่นระเบิดโดยรอบกองทัพภาคที่ 2 ยังทำลายกระเช้าลำเลียงเสบียงบริเวณเนิน 350 พื้นที่ปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ขณะที่กองทัพภาคที่ 1 รายงานผลการผลักดันพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองย่าเจ้าอำเภอโคกสูงและบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วโดยเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 8 ธันวาคมสามารถควบคุมพื้นที่บ้านหนองย่าแก้วได้แล้วส่วนพื้นที่อื่นยังคงปฏิบัติการต่อเนื่องสำหรับการปฏิบัติการตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมกองทัพบกมีกำลังพลเสียชีวิต1นายคือจ่าสิบเอกสัตวัฒน์สุจริตและมีผู้บาดเจ็บรวม 29 นายซึ่งกองทัพบกยืนยันว่าจะดูแลกำลังพลและครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างครบถ้วนและรวดเร็วกองทัพบกย้ำว่าทุกการปฏิบัติการมีวัตถุประสงค์เพื่อปกป้องอธิปไตยบูรณภาพดินแดนและความปลอดภัยของประชาชนไทยในพื้นที่ชายแดนตามกรอบกฎหมายระหว่างประเทศหลักมนุษยธรรมและมติของสภาความมั่นคงแห่งชาติอย่างเคร่งครัดโดยไทยไม่ใช่ฝ่ายเริ่มใช้ความรุนแรงแต่จำเป็นต้องตอบสนองต่อการล่วงละเมิดอธิปไตยอย่างเหมาะสมในส่วนของกองทัพเรือพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์กล่าวว่าเช้าวันนี้กองทัพเรือเปิดปฏิบัติการขับไล่ผู้รุกรานในพื้นที่บ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดหรือบ้านสามหลังซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทเดิมโดยแม้จะเคยผลักดันทหารออกไปแล้วแต่ล่าสุดตรวจพบว่ามีการล่อกลับเข้ายึดครองพื้นที่และเสริมกำลังใหม่มีการปรับปรุงฐานที่มั่นขุดคูเลศวางกำลังพลซุ่มยิงลาดตระเวนบ่อยครั้งรวมทั้งใช้อากาศยานไร้คนไร้บินตรวจการในพื้นที่ไทยซึ่งจุดที่ถูกยั่วยุคือฐานนาวิกโยธินแม้จะเจรจามาโดยตลอดแต่การยั่วยุรุนแรงขึ้นจึงต้องใช้กำลังผลักดันทหารกัมพูชาออกจากพื้นที่ตั้งแต่เวลา 5:30 น.ของวันนี้และยังคงมีการปะทะต่อเนื่องโดยยืนยันว่าใช้อาวุธเท่าที่จำเป็นหลังจากผู้ว่าราชการจังหวัดตราดอพยพประชาชนตั้งแต่เมื่อวานด้านกองทัพอากาศพลอากาศโทจักริดธรรมวิชัยชี้แจงว่าภารกิจตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 8 ธันวาคมเป็นการสนับสนุนกองกำลังสุรนารีในการตอบโต้การโจมตีของกัมพูชาโดยมุ่งเป้าเฉพาะเป้าหมายทางทหารที่กระทบความปลอดภัยของประชาชนซึ่งกำหนดร่วมกับกองทัพบกกองทัพอากาศระบุว่าจะโจมตีอย่างต่อเนื่องจนกัมพูชายุติการคุกคามและจะสนับสนุนกองกำลังสุรนารีกองกำลังบูรพาและกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีเพื่อให้ภารกิจสำเร็จ พลตำรวจตรีสิริวัฒน์ดีพอ รองโฆษกตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า ตำรวจภูธรภาค 2 และ 3 และตำรวจตระเวนชายแดน ตั้งจุดตรวจจุดสกัด ตรวจเส้นทางอพยพ สนับสนุนการอพยพตามหลักมนุษยธรรม จัดส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์ อำนวยความสะดวกจราจร และดูแลทรัพย์สินไม่ให้ถูกลักขโมย ตำรวจยังดูแลสัตว์เลี้ยง เช่น โค กระบือ สุนัข แมว เพื่อให้ประชาชนสบายใจ โดยในพื้นที่ภาค 3 มีศูนย์พักพิง 687 แห่ง ประชาชนกว่า 100,000 คน ส่วนภาค 2 มี 44 แห่ง ประชาชนกว่า 20,000 คน โดยมีตำรวจ 5,000 นายดูแล พร้อมคำสั่งผบ.ตร.เตรียมกำลังเต็ม 100% สนับสนุนทุกภารกิจเพื่อความปลอดภัยประชาชน